แนะนำร้านอร่อยริมทางวันนี้ขอเสนอร้านพี่แมวก๋วยเตี๋ยวไทยลื้อค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวทั้งเนื้อวัวเนื้อหมู ข้าวซอยข้าวมันไก่ก๋วยจั๊บ ขายดีมากๆเลยนะคะ อันนี้คือเมนู อันนี้น่ากินมากเลยนะ เมนูนี้มีหลายอย่างมากค่ะ ตามดูราคาแล้วไม่แพงเลยนะคะ บรรยากาศในร้านนะคะ คนเยอะมากแล้วก็ขายราคาไม่แพงนะคะ เมื่อเทียบกับกรุงเทพ อันนี้หมูสะเต๊ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย ลูกชิ้นเนื้อ น่ากินมากๆเลยใช่ไหมคะ อันนี้ข้าวซอยไก่นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็มีเครื่องเคียงพร้อมเสิร์ฟนะคะ อันนี้ลูกชิ้นเนื้อเปื่อย กากหมูชิ้นใหญ่มากๆ อันนี้ก็เป็นเกาเหลา รวมนะคะ ร้านต่อไปนะคะ ร้านข้าวซอย น้ำเงี้ยวเฒ่าแก่เอก เชียงรายนะคะ น้ำเข้มข้นมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำเงี้ยวนะคะ เนื้อแบบเข้มข้นมากเลยอะ นี่ไปกินที่ไหนนี่ไม่เหมือนที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าแบบเข้มข้นจริงๆอะ ข้าวกันจินนะคะ มีใครเคยทานไหมคะ อร่อยมากๆนะคะ ต้องลองทานดู อันนี้จำไม่ได้จริงๆว่าเมนูชื่ออะไรนะคะ มันคล้ายๆ คล้ายๆปอเปี๊ยะทอดเลยค่ะ แล้วก็มีเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มบ๊วยหวานอะ อร่อยมากๆเลย อันนี้เป็นแบบน้ำเงี้ยวประยุกต์เขาใส่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแทนนะคะ เหมือนเส้นผัดไทยอะ แต่ว่าน้ำคือเป็นน้ำเงี้ยว เออ อร่อยไปอีกแบบนึงค่ะ ต้องลองดูนะคะ ถ้าใครผ่านไปแถวนั้น ร้านต่อไปนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดไร่ทุ่งนะคะ ก็จะมีเมนูว่าข้าวหน้าเป็ด ข้าวหมูกรอบ แล้วก็มีอยู่ริมเป็ดไร่ทุ่งนะคะอยู่
เป็ดไร่ทุ่ง
คนนั่งทานเพียบเลยค่ะ อันนี้เป็นบะหมี่เกี๊ยวเป็ด ลองสั่งดูเพราะว่ามันแปลกดี แปลกไหมอะ <laughs> อันนี้ต่อไปเป็นกะเพราเป็ดไข่ดาว ร้านต่อไปนะคะ อันนี้อยู่แถวดอยสะเก็ดนะคะ บรรยากาศในร้านนี่ย้อนยุคนะคะ เป็นมีภาพสมัยก่อนติดตามฝาผนัง มีเครื่องใช้ไฟฟ้าสมัยก่อน มีภาพดาราสมัยก่อน บรรยากาศเหมือนวินเทจนิดๆเลยค่ะ รสชาติก๋วยเตี๋ยวก็ใช้ได้นะคะ นี่ลองสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแห้งดูค่ะ อ่า เป็นไงบ้าง ใส่ถั่วโรยนิดๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ โปรดและติดตามให้กำลังใจนะครับ Subscribe ด้านล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ